ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปทะเลกันนะคะ
เที่ยวไหน
เที่ยวทะเลไปเล่นน้ำกันค่ะ
จะได้เล่นไหม
ได้เล่นไหมวันนี้
ฝนตก
ฝนตกพอดีจะได้เล่นไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวคอยดูกัน
ส่งพี่ต้ากันก่อน
เดี๋ยวเราจะคอยดูกันว่าวันนี้เราจะได้เล่นหรือเปล่า เขาจะเปิดให้เราเล่นไหม
ถ้าเขาไม่เปิดเราก็กินข้าวอย่างเดียว
กินข้าวอย่างเดียววันนี้เราจะไปวัด
แต่ว่ากลับไปทะเล
ใช่
เราไปเที่ยวก่อลอย
เราจะไปเที่ยวเกาะลอยกัน
ลอย ก่อนนั้นก็คือทะเล
มันก็ติดทะเลนั่นแหละ
เกาะลอยที่มันยื่นออกไปทะเล
เราจะเคยไปไหม
ถ้าเกาะลอยติดทะเลเราก็เดินไปเล่นก็ได้
เหรอ แล้วเขาจะเปิดให้เราเล่นไหมนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เล่นน้ำทะเลหรือเปล่า
ไปซ้อมกันเล
รอสักครู่ค่ะ
ย
ตอนนี้กำลังขับรถอยู่
เจ็บ เอาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราเราไปไหนนะ
เรามาไหนตลาดน้ำสี่ภาค
ใช่ค่ะ
เรามาทำอะไรที่นี่คะ <laughs> ฮะ มาทำอะไร
ไม่รู้อ่ะ
มาถ่ายรูป
มาถาม
โอ้ยอย่ามาเบียดนะแอน
นี่เดินทางครับหากินข้าว
เจ้าแอนไลน์นะโอ้กัน
มาถ่ายรูปเรียนครับอยู่ตลาดน้ำ
หนึ่งสอง
สี่ภาค ยาย่า
น้องไอ้ย่าแย่งซีนตากูอีก
ยาย่าทำอะไรอยู่ตอนนี้ สวัสดีหน่อย
สวัสดีจ้า
อะ
สวัสดีค่ะ มาเที่ยว
มา
โอ้ยมีหม่องได้เปิด มีแต่หม่องปิด
อย่าย่าโอ้ย
ยาย่าพาไปดูดอกไม้หน่อย
เป็นยังไงวันนี้
ฮะ
ออกบ้านตั้งแต่เก้าโมง ตอนนี้ยังบ่หาหมองเที่ยวยังบ่ได้เลย
ไม่มีที่เที่ยวเลย ปิดหมดค่ะ
ไปแซ่ละวันนี้ เมื่อบานทำตัว
แม่เราอยากไปทายหมองนั้นนะ
ย่า
อยากไปท่ายหมองนั้นแม่ไปได้บ่
ครับ เปิดตะมองนี่ละนี่น้อย
เนี่ยอยู่ตรงนั้นลูกถ่ายรูปถ่ายรูป
เร็วถ่ายรูปไปย่าเร็ว
ได้แค่นี้ได้ไปเที่ยวตรงนี้กับโอเคเห็นแล้วเลยขอแต่ขอแต่ได้ลงรถ
ไปท่ายมุมประตูว่าแม่
ขอแต่ได้ลงรถ
<laughs>
ทำดีกับดีใจ
ขี่รถเลาะ ซ้ำขี่รถเลาะ
มาตั้งไกล
เข้าได้ถึงแค่นี้
แม่มาดิจ้าสิถ่ายปูเปแรกนะ มาถ่ายปูเปแรกเร็ว
สองพี่น้องเพิ่นถ่ายรูปกัน
ๆอ่าปูเปแรกเร็ว
นี่อะไรนี่
สะระแหน่
สวนผัก สวนผักคุณไหนเขาทายอยู่ติ โอ้ปลูกผักสะระแหน่สวนสะระแหน่
โอ้นี่มันอาณาจักรผักนี่นา
วันนี้ได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างลูก ฮะได้ลงจากได้ลงจากรถแค่นี้ก็ดีใจแล้วใช่ไหม
ได้ครับ
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปตรงนี้เร็ว
ถ่ายรูปตรงนี้อ่ะพี่ตาถ่ายรูปให้น้องหน่อย action action ถ่ายรูปหน่อยเอ็กโอ้โห
หนึ่งหันหน้ามองกล้องสิ
โอ้โห หน้าตาจะจิกขนาดไหน อืม
ไม่ต้องเราจะไป
เอา
เอาทางนั้นก็ได้
เขามีหมองไปพี่น้อง
เรื่องของเขา
ไม่มีที่จะไปเที่ยวช่วงนี้ปิดหมด
แม่ดูของเขา
อย่าดึงอย่าดึง
อย่าไปดึงสิลูก
ก็ไปลงบันไดตรงนี้ไปลงบันไดตรงนี้แม่
ลงไปได้เหรอลูก
เอาแล้วบันไดตรงนี้อยู่นี่ไง แม่ตามมา ลงมาตรงนี้พ่อนี่
ไปไหนคะเขาให้ลงไหมเขาให้ลงไหม ฮะ
โอ้ แม่มา
เอาลงไปดิ
เดี๋ยวเสร็จ แม่มานี่
โอ้โหวิว ถ้าไม่ปิดนี่สวยเลยนะเนี่ย ถ้าไม่ปิดนี่สวยเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องคือน้ำนะคะ
ไหน อะไรนะคะไม่ค่อยได้ยินค่ะ
นี่อะไรอะคะ
อย่างนั้นลูก ระวังตก
ก็ นี่ก็
ที่นั่งกินข้าว แต่ว่าตอนนี้เขาปิดอยู่ ฝนมันตก รอด้วยค่ะ วิ่งตามเด็ก วิ่งตามเด็ก นี่ร้านกาแฟ
ครับนี่เป็นร้านกาแฟ ของตลาดสี่ภาคที่ยังเปิดอยู่ร้านเดียวนะครับ นี่ เงียบบรรยากาศเงียบ เงียบเงียบกิ๊บ <laughs> เงียบกิ๊บเลยพี่น้อง มีคนมาซื้อกาแฟกิน นี่ รถโบราณ
หากินเขากันเนาะไปหากินเขากันนะทุก
ครับ
หากินเขาเนาะ
เนี่ยยาย่า
หากินข้าวครับอันนี้
ย่าถ่ายอย่างเงี้ย
เมื่อยละครับรถเมื่อยบ่มีคน
ไปแล้วครับผมไปแล้ว
อ่ะ
น้องญาญ่ามาสวัสดีพี่กับลูกแล้วไปแล้วครับผม
บาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกด subscribe ตามด้วยกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ถ้าปิดคลิป ถ้า
ย่ามาปิดคลิปสิ
เอาคือ
อ่ะ มาปิดคลิป
อย่าปิด ปิดกัน มันเมื่อยแล้ว
เนาะ
ไปเล่นน้ำอยู่
มามา
เอาหนึ่งสอง
อย่าลืมกด
อย่าลืมกดไลค์กด
สาม
แชร์กด
แชร์
subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ใครยังไงนะใหม่สิ